สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้นะคะจาก็จะมีลายน่ารักน่ารักมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิม ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายมากค่ะ ริบบิ้นก็ไม่เปลืองด้วยนะคะ เรามาช่วยกันประหยัดริบบิ้นค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีตังเหรียญค่ะ กรรไกร แหนบ อย่าลืมไม้บรรทัดนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมี ริบบิ้นนะคะ ตาละคังเนื้อทรายค่ะ ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ ทำทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ สอดเข้าช่องด้านบนค่ะ ของเส้นที่หนึ่ง ในช่องของ ในช่องนี้ของเส้นที่สี่นะคะ เราจะดึง เส้นที่สามนี้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เรานำเหรียญมาวางค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ พับวนไปเลยค่ะ ตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ จนถึงเส้นที่สี่นะคะ ที่อยู่ซ้ายมือค่ะ สอดเข้ามาในช่องของเส้นด้านบนของเส้น ช่องด้านบนนี้นะคะ ด้านขวา พลิกกลับมาเลยค่ะ ทำการล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยการสอดทั้งหมดสี่เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นนะคะ สอดทั้งหมดสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นลงมานะคะ สอดเข้าด้านข้างของฐาน เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนกับเส้นแรกที่เราทำนะคะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาสอดด้านข้างของฐานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ใช้ นิ้วมือนิ้วชี้นิ้วโป้งนะคะ จับตรงกลางนี้ไว้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราหมุนไปแค่ครึ่งรอบแค่นั้นนะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เป็นเส้นแรก เราก็จะปล่อยเส้นนี้มานะคะ ปล่อยสามเส้นนี้มา แล้วเราก็ทำเส้นแรกก่อนค่ะ เส้นที่อยู่ด้านใน โค้งปลายริบบิ้นลงมาอย่างนี้นะคะ และสอดเข้าในฐานนี้ค่ะ ใต้ฐาน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็หมุนค่ะ ปล่อยมาสองเส้นค่ะ เราทำเส้นที่อยู่ในสุดนะคะ คือเส้นสีเขียวนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้นี้นะคะ ใต้เส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ สอดเข้ามาใต้ฐานเขาเองสีเขียวด้วยค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ บนฐานขึ้นมาค่ะ ไปทางขวามือนะคะ มาตรงนี้ค่ะ บนฐานมาตรงนี้ แล้วเราก็จะทำเส้นต่อไปค่ะ คือเส้นสีขาว สอดเข้าไปใต้ฐานตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ โค้งปลายริบบิ้นลงมาอย่างนี้ค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน ตรงนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะค่อยๆจัดนะคะ ดึงให้เสมอกันค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นเลยค่ะ ตัดออกมาเป็นทรงแบบไหนลักษณะไหนก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เพื่อนๆคิดว่าสวยที่สุดสำหรับเพื่อนๆแล้วตัดเลยค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจามีคลิปใหม่ๆ ผลงานสวยๆเราคอยเพื่อนๆอยู่นะ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จาก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ